มาแล้วเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีของเล่นมารีวิวด้วย นี่เลย Fishing เกมนะคะ เกมตกปลานะคะ อันนี้เราแกะออกมารอน้องๆแล้วนะคะ ในกล่องเขาจะให้มานี่คือเบาะลมแล้วก็ใส่น้ำเราใส่น้ำไว้รอแล้วนะคะ แล้วก็แอบใส่ทรายไปด้วย แล้วก็จะให้ที่ตักปลามาด้วย2ชิ้น นี่นะคะ2อันสีชมพูนะคะ แล้วก็รวมถึงให้เบ็ดตกปลามาด้วยนี่เลย2อันเหมือนกัน นี่นะคะ ในกล่องนอกจากเบ็ดแล้วก็จะมีที่เป่าลม นี่นะคะ เราเป่าไปแล้วนี่ ที่เป่าลมนี่นะคะ แล้วก็รวมถึงข้างในก็จะมีปลานะคะ หลากหลายชนิดนี่ปลานี่ สีเหลือง ปลาสีเขียวนะคะ ในจุกก็จะมี เป็นน็อตเพื่อจะได้แบบ ใช้เบ็ดที่เป็นแม่เหล็กเกี่ยวกันได้ แล้วก็จะมีหมีด้วยนะคะ นี่นะคะให้มา นี่ปลาสีฟ้า นี่อันนี้ปลาสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมี กุ้ง อันนี้อะไรอะ หนอนไหม หรือ น่าจะหนอนนะคะ นี่แล้วก็จะมีปลานี่ด้วย นี่ปลาสีเหลืองๆของเรานี่โอ้โหให้มาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองตกกันดูดีกว่าเอากลับคืนเข้าไปในบ่อนะคะ บ่อตกปลา นี่ บ่อตกปลาอุ้ย นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองดีกว่า โอ้ยนี่เลย ตัวแรกของเราตกได้แล้วนี่นะคะ แล้วเราก็จะมา นี่ แล้วเราก็จะมาใส่ในตะกร้าของเราไว้ นี่เราก็จะมาตกอีกวิเราอยากได้กุ้งอ่ะ เราเอากุ้งสีฟ้าดีกว่านี่ทุกคนได้แล้ว นี่นะคะ อุ้ย นี่ โอ้โหเรามาทดสอบดีกว่าทุกอันมันติดหมดไหมนี่ จิ้วนี่นะคะ นี่มันเหมาะมือเลยพอดีมือของเราเลยนะคะ นี่แล้วก็มีนี่ ที่เป็นแม่เหล็กเพื่อที่จะมาเกี่ยวกับปลาของเรา ไหนลองหมีบ้างนอกจาก ปลาแล้วลองเป็นหมีมันจะขึ้นไหม ขึ้นเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวลองกุ้งตัว นี่กุ้ง นี่กุ้งของเรา นี่นะคะ ไหนอันนี้อะไร มีจระเข้ด้วย ทุกคนมันมีจระเข้ด้วยดูสิ นี่เลย เหมือนที่เขาเคลมมาตามรูปเลยนะคะ ว่าเขาบอกว่าจะมีนี่ เบาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ บ่อลม เป่าลมแล้วก็เราก็ใส่น้ำมาแล้วนี่ แล้วก็จะมีเบ็ด ซึ่ง ลักษณะเป็นแบบตัวกุ้งก็ให้มาแบบตัวกุ้งนะคะ แล้วก็รวมถึง นี่ ที่ตัก นี่สีชมพู แล้วก็รวมถึงปลาที่ให้มา นี่เลย ถือว่า ตรงตามที่เขาเคลมมาเลยนะคะทุกคน นี่ fishing game ของเรา นี่เดี๋ยวเรามาดูข้างกล่องดีกว่ามีอะไรบ้างนี่ ว้าว
ตากเปียกเหรอ นี่กางเกงเปลี่ยนทำเอา
โอเคทุกคน เราลากันไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดช่องของเรานะคะ บ๊ายบาย ลากันไปก่อนนะ